ที่บ้านหนองจานก่อนที่จะถูกไทยยึดเขมรปล่อยให้พวกกลุ่มสแกมเมอร์และธุรกิจดำมาตั้งเป็นฐานอยู่ในบ้านหนองจานเนี่ยหลายจุดที่ผมรู้ก็เพราะว่าผมเนี่ยไปเดินสแกนพื้นที่ร่วมกับทหารเพื่อที่จะหาจุดครับสำหรับการตั้งบังเกอร์แล้วผมมาได้ไปเจอฐานของสแกมเมอร์คล้ายกับห้องนอนของพนักงานครับแต่มีประตูเป็นกรงเหล็กด้านในห้องครับมีกุญแจมือมีเสื้อผ้าของผู้หญิงครับแล้วก็มีสภาพแบบนี้อยู่หลายห้องด้านหน้าห้องครับมีชุดเกราะแล้วก็มีเครื่องตรวจอาวุธถัดไปอีกหน่อยครับก็เป็นห้องสำหรับการเก็บข้อมูลเก็บซิมนะเก็บชื่อเบอร์เหยื่อที่กำลังใช้คุยอยู่แล้วก็มีบัญชีธนาคารเนี่ยอยู่เยอะมากบัตรครับของชาวต่างชาตินะแล้วก็มีกระดาษครับที่พิมพ์เป็นภาษาไทยไว้ซึ่งอันเนี้ยมันบอกได้เลยว่าจะต้องมีคนไทยนะรู้เห็นและเกี่ยวข้องกับที่นี่แน่นอนส่วนห้องใหญ่ครับที่สภาพแบบเละหนักเลยนะก็จะมีโต๊ะครับนะหลายตัวคาดว่าน่าจะใช้ตั้งคอมพิวเตอร์แต่คอมพิวเตอร์เนี่ยคาดว่าน่าจะเก็บออกไปแล้วแต่สิ่งที่ผมบอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นรังของสแกมเมอร์นะแล้วเขมรจะไม่รู้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะตรงข้ามครับของบ้านหลังนี้คือบ้านของทหารเขมรซึ่งไม่ได้มีแค่หลังเดียวครับบ้านทหารเขมรอยู่ตรงนี้หลายหลังมากๆเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ทหารเขมรจะอ้างว่าไม่รู้แล้วผมเชื่อว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นท่อน้ำเลี้ยงของทหารที่อยู่ที่นี่ด้วยแต่มันไม่ได้หมดแค่นี้ยังมีอีกหลายอย่างครับนะเดี๋ยวผมจะมาทยอยเล่าให้ฟัง